ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องเนาะคะพี่น้องเนาะค่ะค่ำคืนนี้เนาะค่ะก็อยู่วัดปู่ห้าเจ็ดแปดของเฮาคือเก่าเนาะคะพี่น้องค่ะเพื่อตามหาตัวดีตัวเด็ดฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องปองไปเนาะค่ะค่ะนอนวัดค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้สิมานอนวัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วนะคะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เฮามาตาม ตัวดีตัวเด็ดฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปเฮามาไปหาปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
กับเก้าวังหันมันก็มา มานี่มันก็มาหกกับเจ็ด
ค่ะ
บาทนี่ ไปตัวหนึงจนได้
ค่ะ
นี่หกกับเจ็ดนี่มาหนึ่งตัวนี่
ค่ะปู่
หกกับเจ็ด บาทนี้ตามที่จริง ตามที่จริงมันก็สามศูนย์แปดหนึ่งบวก มันได้สี่กับห้า นั่นเห็นบ่มันมาห้าห้าเจ็ดเห็นบ่นี่ก็ไปตัวตัวนี้ก็ไปตัวหนึ่งคือกัน
ค่ะ
บาทนี้ก็ หลักร้อยมันนั่นห้า บวกหนึ่ง ได้หกได้เจ็ดคือเก้าน่ะหกกับเจ็ดคือเก้า
ค่ะ
ตัวนี้ก็บวกสี่บวกสี่ ตัวนี้แปดบวกแปดนี่ หลักพันมันแปดแปดบวกแปดก็ได้หกกับเจ็ดคือเก้ามาแท้ๆล่ะสองสูตรนี่หกกับเจ็ดอันนี้ก็หลักพันมันคือแปดแปดบวกแปดเป็นที่หกหกแล้วก็เจ็ดนั่นเห็นว่ามันส่วนกัน
ค่ะอืม
เด่นเลยล่ะหกกับเจ็ดนี่มาแท้ๆเราวิ่งหกบนนี่
อืม อืม แต่แต่ภายในสี่คู่นี่หกศูนย์เจ็ดศูนย์
อ่า
หกแปดสามสอง
อ่า
จังใดก็ภายในสี่คู่นี่มาล่างมาบนบ่ปู่หรือว่า
มันจะไปล่างไปบนก็ว่าจักเพราะว่าอาจจะเข้าทั้งบนทั้งล่างอยู่นี่
โอ้ โอ้อยู่ในนี่เนาะค่ะปู่เนาะในสี่
เออ เออเพราะว่าเลขมันเด่นหกกับเจ็ดเด้
อืม
บวกได้หกศูนย์เจ็ดศูนย์หกแปด
ค่ะ ถ้าผู้ใดสิ ลงทุนไว้ก็คือลงทุนได้เลยเนาะปู่สี่หางนี่เนาะ
เออเออ เออ มาแน่นอน
มาแน่นอน
ชุดใดชุดหนึ่งต้องเข้าแน่นอน
อืม โอ้ยคันมางวดนี้นี่เฮ่ตึมเลยได้นี่ปู่
นะ
คันมางวดนี้เฮ่บึ้มเลย
เอ้ยแตกอีกวัดนั่นน่ะแต่นี่ก็ไม่แห้งเลย
เห็นบ่ มื้อเช้านี่ญาติโยมมาหลายบ่ปู่ มื้อเช้ามื้อเช้านี่
เมื่อ เมื่อวานนี่เลขว่าก็ มาหลายเมื่อวานเลขว่าโหมาบาดนี้มื้อนี้ก็ยังมา
ค่ะ
สามสี่คันรถ
ค่ะ
มาก็มาเบิ่งหม่องสร้างโยกกาฬสินธุ์
โอ้อยู่อยู่วางพุ่นบ่ปู่
เออหมู่มาเบิ่งหม่องสร้างให้ปู่ตั้งโค้งตั้งหยังเทเสาเทข้านด้วยกันจังไปถ่ายลงคลิป
อืม ค่ะอ๋อ
ว่าเฮ็ดอีหลีบ่
ค่ะ
นั่นละ
อืม ค่ะบัดนี้ก็สิได้มานอนเฝ้าอยู่วัดพี่ได้บ่ปู่
ไป ได้
สิมานอนเฝ้า
ได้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 
บ่ตื่นเช้ามาพรก็สิเอาคลิปหนึง
อ่าอ่าอ่าได้ได้นอนศาลากว้างแท้
เออ ค่ะค่ะบัดนี้ค่ำมาคลิปหนึ่งตื่นเช้ามาคลิปหนึ่งได้บัดนี้ปู่
เออ อ่าอ่าตื่นเช้ามาถ่ายคลิปเลยกินข้าววัดนอนข้าววัดทุกวัน
<laughs> ว้ายว่าสิมานอนเฝ้าปู่แล้วเด้อย่านย่านปู่เสียค่ะหน่อยย่าน
เออเออเออ เออกินข้าววัดนอนศาลาบันว่า
ย่านปู่เสีย มันเปลืองน้ำมันสิบ่เที่ยวได้บัดนี้ปู่สินอนเฝ้าปู่อยู่นี่ล่ะเฝ้าอยู่
นั่นละมา เมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม
ยี่สิบหกวันนอนพี่ยี่สิบเจ็ดลงคลิปน้ำมาเช้าเลยตัดเสือกเลย
อ๋อ
นะ
ว่าสิบ่เฝ้าไปแต่มื้อนี้พี่บ่ปู่
ฮะ
สิบ่เฝ้าไปแต่มื้อนี้พี่บ่
มาจังแล้ว
<laughs> สิเฝ้าไปแต่ <laughs> เอ้าตอนนี้
เออ
ปู่เป็น แฟนคลับเด้มีแต่ผู้อยากเบิ่งเด้บัดนี้
แม่นแม่นแม่นอยากมาหาปู่เพราะว่า
มีแต่ผู้อยากเบิ่ง อืม อืม
เดี๋ยวนี้นี่ดังข้างอีหลีล่ะ
<laughs>
ลงไปฮอดภาคใต้ดังทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะ
แม่นปู่แม่น
โอ้ห้าเจ็ดแปด
อ่ะ
ดังทั่วโลกแล้ว
ค่ะ
เม็ดเดียวห้าเจ็ด
ค่ะ
ประเทศน้องกระเดือกหลายหลายบุรล้านสองล้าน
อืมเขาเจ้าแฮ่งจะมีทุนเนาะ
อ่า อ่า
อืม
ก็ เขาเจ้าคือคือกระสะออนเขาเจ้าอยู่หรอกแต่ว่าเขาก็ไปเรียกบ่เรียกบ่เรียกไล่บ่เรียกร้องเขาเจ้าแล้วแต่เขาเจ้าสิเฮ็ดสิสร้างนำนั่นน่ะปู่ก็บ่ได้เรียกร้อง
อืม ค่ะแม่นปู่แม่น ค่ะ
นะ
อืม
ตามกำลังศรัทธา
อืม อืม
อืมสิให้ ซอยสร้างให้ก็เอาบ่ให้กูก็บ่ได้ว่า
ค่ะ
อืม อืมเดี๋ยวมันจะมีมาเองดอก
ค่ะ
บารมีเฮามีนั่นน่ะ
ค่ะ ก็สิบ่
สร้างสนสร้างบุญไว้หลายๆเดี๋ยวบารมีมันก็เกิดเองดอก
ค่ะ มันสิบ่
มันจะมานำก้นดอก
ค่ะ ปู่มันสิบ่ไหลมาโฮมอยู่บ่เนาะมันก็สิบ่ไหลมาค่อยไหลค่อยตุ่มมาอยู่บ่
เนาะ แต่นี่ก็ ว่าพื้นเฮ็ดกุฏนี่มันก็ได้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่ายังจะค่าสร้างค่าสร้างนี่บ่ลดระหว่าง สองสาม หมื่น
อืมค่ะปู่โอ้ยเดี๋ยวมันก็ได้ดอกปู่เขาเจ้าหันได้ได้เงินเบิด
แม่นอยู่
อืมเขาเจ้าหันได้ได้เงิน
อ่า เดี๋ยวนี้
อืม
เดี๋ยวนี้มัน ลอตเตอรี่ก็ให้ เอฟ ซี ไปหาเบิ่งเบิดแล้วล่ะ
ค่ะ
อ่าว่าว่าสิหาได้บ่
อืมภายในนี่เนาะปู่เนาะภายในสี่คู่นี่เนาะ
คันลง อ่าสี่ตัวนี่ล่ะแต่ว่ามีตัวหนึงอยู่นี่ละ
ค่ะ อ่า พิเศษอยู่นี่ก็โม่นี่แม่นบ่
อ่า อ่ามันมีอยู่ตัวหนึง
ค่ะ
โอเคแน่นอน
ค่ะ
วัดแตกอีกแล้วงวดนี้
อืมพอดีละพรพารวยก็สิกับสุกับสูพารวยมากางเต็นท์นอนอยู่ในป่านี่ล่ะปู่
เออ เออ เฮ็ดกุฏิไว้ก็คือโยมกระโทรมาโยมหัน
ค่ะ
ลงในคลิปของเก่าหาน
ค่ะ
กุฏิรองรับญาติโยม
ค่ะ
ที่จะเดินทางทางมาทางจากทางไกล
ค่ะ
กุฏิหลังนี้จะเฮ็ดไว้รองรับญาติโยมเด้
โอ้ค่ะค่ะ
บ่ได้ให้พระไปอยู่เด้
ค่ะ ค่ะโอ้
อ่าแบบนี้ล่ะอ่า
ดีเนาะปู่เนาะอืม
ติดแอร์สองห้องแล้วก็ห้องน้ำทั้งนี้ก็เทใส่แบบตะโกกแบบ
อ๋อ อืม
เอ่อกดเอาแบบนี้ก็ ติด เครื่องทำน้ำอุ่น
โอ้
โอ้
คนไหนเออ
มานอนทุกมื้อเลยปู่
ว่า
สูสิมานอนคู่มือเลยปู่
เออติดแอร์ให้พร้อมสองห้อง
เออ เออ
อ่ายามร้อนเขาก็ใส่แอร์แม่นบ่
เออ
มาในยามแอร์นี่เขาก็ใส่แต่ยามร้อน
ค่ะ
นั่นล่ะ หานั่ง
ยามยามบ่ฮ้อนก็เปิดพัดลมเอาเนาะปู่เนาะ
หาง อ่าหากบ่มีคนอยู่ก็พวกก็สิร้อยไปนอนเว้น เออ
<laughs>
สั่งน้ำพร้อมเด้
ค่ะ
เตียงนอนพร้อมเด้
โอ
ค่ะ
้
ที่นอนพร้อมนี่พุ่นเด้เฮ็ดคือจังใน
อืม
อันนั้นก็
โรงแรม
ในโรงแรมบ่โอ้ใน
รีสอร์ท
เออ ในรีสอร์ทเออ
อ่าเฮ็ดแบบนั้นเด้
โอ้ไว้ถ้ารองรับญาติโยมมาทำบุญเนาะอ่า
อ่า ที่เตียงนอนเด้บ่ก็ที่ที่นอน
อ๋อ ค่ะ เอาพี่น้อง
อ่า
ผู้ใดสิมาทำบุญวัดปู่ห้าเจ็ดแปดนี่บ่ต้องห่วงว่าสิบ่มีบ่หลับบ่นอนเด้อพี่น้องเด้อเนาะปู่
อ่า อ่า ที่นอนจะไปเอาที่ไหนที่
อืมโอ้ค่ะค่ะ ที่เพิ่นถวายมานี่เนาะปู่เนาะอืมค่ะ
เออ เพิ่นก็ได้เลขน้ำปูว่าหั่น ได้เลขตาราง หยังหรอห้าเจ็ดเออ
ค่ะ
งวดนี้ก็ให้เพิ่นไปแล้ว
ค่ะ อืม
ตั้งเอาคันเฮาบ่มี เตียงเตียงโครงเหล็กมันก็มีอยู่แล้วเฮาต้องไปหาเบิ่งร้านเพื่อสิเจอบ่หลายบ่อึดเออหลาย
ค่ะ ค่ะปู่
อ่าเตียงแล้วก็ที่นอนเฮาต้องไปวัดว่าเตียงกับที่นอนนี่พอดีกันบ่
ค่ะ ค่ะอืม
นั่นล่ะ มีสปริงพร้อม
<laughs>
เอาปานนั่นล่ะ
เอาบ่ได้
อ่า
ให้ให้ผู้ว่าให้ว่าผู้อั่นคิด
โอ้ เป็นตาไปนอนแต่วัดพวกห้าเจ็ดแปดนู่นแล้ว
เออแต่ว่าที่แน่ๆสิจองก่อนหมู่เด้อนี่
ไม่ได้เสียค่าไฟ
<laughs> นี่ละมัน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 สิคักปู่
เออ เฮ็ดเฮ็ดให้มันแล้วสิบสองเมษาจะเป็นผ้าป่า
ค่ะอื
อ่าสิบสองเมษา
ม
สิถวายกุฏิพร้อมถวายผ้าป่าพร้อมอ่า
อืม ค่ะมีแต่สีสีหุ่งสีเฮืองไปหน้าตัวนี้เนาะปู่เนาะเออสีสี
อ่าอ่าอ่า สิถวายพร้อมกันเพราะว่า
ค่ะ
กุฏิเป็นสองห้อง
ค่ะ
ว่าก็ ห้องน้ำทั้งนี้
ค่ะ
ยกระดับขึ้นนะบ่ได้เฮ็ดต่ำมันแต่ยกระดับจากพื้นขึ้นมานี่ประมาณพี่เด้
ค่ะ
เพราะว่ามันฝนตกฝนหยังกันให้ต่ำมันปุ่งแม่นบ่ล่ะยกระดับขึ้น
อืม
มาเลยก็ มีห้องน้ำติดข้างนั่นนี่ เพิ่นก็สิถวายอัน หน้าต่างมาเพิ่นสิถวายหน้าต่างมาอีกสี่บาน
อืม ค่ะ
โน้มนั่นน่ะ
ค่ะ
ถวายมาแล้วสี่บานยังอยู่สี่บาน
โอ้ ค่ะ อนุโมทนาบุญนำเด้อพี่น้องค่ะ
รถไฟมาอีกน้อมมัน
ก็สิแม่นพี่น้องปู่
ญาติโยม
ขายของ
ล่ะซ่อมเบิ่งญาติญาติโยม
ขายของเบ็ดเตล็ด
บ่ห้วย
รถใจอ้อยเด้นี่
<laughs> ว่าอืม ค่ะ ค่ะก็ดีใจนำปู่เนาะ
อืม
ค่ะ
นั่นละ
อืม
กะมีเท่านี้ละเพราะว่าฝาก เอฟ ซี ทุกคน
ค่ะ
ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวย
ค่ะปู่
เออที่แน่ๆก็ออกแค่เลขอยู่นี่
ภายในสี่หางนี่เด้อพี่น้องเด้อสังเกตเบิ่งภายในสี่หางนี่ล่ะค่ะ
สี่หางเนี่ยเราต้องออกแค่
พี่น้องนี่สี่หางนี่ล่ะค่ะ
เมื่อตัดเสือกวันที่ยี่สิบเจ็ดตัดเสือกให้
ค่ะ
ออกแค่แน่นอนจักจะคู่ไหน
ค่ะถ้าซื้อได้ซื้อเลยนะคะพี่น้องซื้อได้ซื้อเลย
เฮ้ยจะออกตัวนี้บ่ออกตัวนี้บ่ออกตัวนี้บ่ตัวนี้บ่มีสิทธิ์เป็นได้
ค่ะ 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 ค่ะปู
วิ่งล่างสองกับสามวิ่งบนหกตัวเดียว
ค่ะ แต่ว่ามันพอซื้อปูมันหน่อย
เออมันมาหลายครูทำนี่ละ
มัน มันมันมันสี่คู่แล้วบัดนี้ เปอร์เซ็นต์มากคือว่ามาแน่นอนนี่แม่อันอันสำคัญ
อ่าอ่าแม่น ขันเขาไปลงเลขครูเดียวมันอั้น
ค่ะอืม
อ่า เลขอยู่ดีมีสิทธิ์ออกได้
ค่ะ
เห็นบ่ลงไปหันห้าเจ็ดล่างตัวเดียวจังสี่
ค่ะ
เห็นบ่
ค่ะ
คันเลขคู่เดียวนี่
อืม
คันว่าเลขผู้ห้าเจ็ดแปดนี่บ่อยากรับดอก
ค่ะ
อันนี้คือกันอั้นด้านจะอั้น
ค่ะ อืม
สี่หางนี่
ค่ะ
ไม่อันพูด
ค่ะแม่นบ่ปู ค่ะ
แล้วมันก็
ค่ะ
เลขคำนวณมามันก็ได้จังที่
ค่ะ
ตามบวกลบคูณหารได้คำนวณมาหกกับเจ็ดมันต้องมา
ค่ะ
มันก็ ย่านแต่หกนั่นละว่า
ค่ะปู หกนี่คือว่ามั่นใจวิ่งบน วิ่งบนเนาะปูเนาะหกนี่คือว่าแน่นอนชัวร์เลยวิ่งบน
เออ เพราะว่า
ล่างสองกับสามนะคะพี่น้อง
เพราะว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่ สิได้เลขบนหางเดียวสามตัว
โอ้ค่ะ
อ่า
วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่เนาะปูเนาะโอ้ย
ยี่สิบเจ็ด เลขบนหางเดียวสามตัว
ค่ะวันนี้ล่ะสิได้เฝ้าวัด
อ่า
เฝ้าเฝ้าแต่หน้าวัดพี่ละปู
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ ค่ะวันนี้แอดกะขออ๋อ
งวดนี้นี่ทำมาแตกเลยแต่ว่าล้านแตกเลย
ร้านแตกเนาะปูเนาะ
อ่า
อืม
แตกแน่นอนงวดนี้
ค่ะ ค่ะ
ว่าหันแสนแตกล้านแตกวันนี้
ค่ะบัดนี้บัดนี้บัดนี้ล้านแตกว่าหันแสนแตกเนาะปูเนาะ
เออแสนแตกแล้ว
ค่ะบางคนก็สิว่ามันมันมันดังมันหยังก็สิบ่ใครอยากซื้อแม่นบ่
เออ
ผู้บุญบ่ฮอดคือจังพรพารวยนี่ล่ะเขาจ่ายเครื่องเดียวบัดนี้ปู่บ่เอาดอก้จ่ายเครื่องเดียว <laughs> อ่า
โอ มันอั้นละห้าเจ็ดเจ็ดห้ามันอั้น
อัน
มันดัง
ค่ะ
แต่ว่ามันบ่ได้ไปตรงกับเลขผู้ใดนะเขาว่าด้วยน้ำหนึ่งอ่ะมันแม่นอยู่บ่ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเลขแม่น้ำหนึ่งเขาว่าเลขออกแล้วเนี่ยมันจะ
อืม ค่ะ ปู่คะขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะ
อ่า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 เจริญพรเจริญพร
ค่ะ สาธุ สาธุ
แล้วเรานำเท่านี้ก็ได้บ่ต่างกัน
อืมอืมแม่นค่ะ พี่น้องคะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ ฝากตอน พี่น้องป้องไปเด้อค่ะ มักตัวใดก็จัดเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ คัดกับพานเนาะค่ะ ค่ะสำหรับผู้ มักเมยมักแลนเนาะค่ะ เลขวิ่งล่างเนาะค่ะสองกับสามค่ะ พี่น้องค่ะ ปูมั่นใจล้านแตกแน่นอนเนาะค่ะ พี่น้องค่ะล้านแตกแน่นอนนี่ก็คือหกค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วก็พี่น้องมักคู่ใดก็จัดเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มักคู่ใดระหว่างหกศูนย์ เจ็ดศูนย์หกแปดเนาะค่ะ พี่น้อง แล้วก็นี่แหละค่ะ พี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็มักตัวใดก็จัดจวดจาดฟาดบึ้มเลยเด้อพี่น้องเด้อค่ะคลิปนี้ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปเนาะค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ บ่ว่าสิปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการงวดนี้ให้ล้านแตกนะคะ พี่น้องค่ะ ให้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ